ครับตอนนี้ปู่ย่าหลานเราก็มาอยู่ที่โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำนะครับ นี้เรามาเที่ยวกันนะครับที่โรงแรมโกลเด้นบีชชะอำนะครับไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะครับไป อะไรอลิน เช็คอินกันนะครับ เข้าทางนี้ ครับตอนนี้เราก็ได้กุญแจห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปห้องกันเลยนะครับ
โอเค
ไปเขาลิฟ เช็คอินเข้าห้องเรียบร้อยครับตอนนี้เราลงมาตรงสระว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะว่าไงลีนไปเล่นน้ำไหมลูก ไปเลยไป ไปกัน ใช่อยู่แล้ว เย้ อากาศเย็นสบายนะครับดูบรรยากาศนะครับ สดชื่นดีนะครับถึงแดดข้างนอกจะร้อนแต่ข้างในตรงนี้ร่มของตึกนะครับ ได้บรรยากาศดีนะครับ ชอบไหมน้องอลีน
ชอบที่สุด
เย้
นะตัวสีอะไร
เรามากินเค้กยำโรดีกว่า
ปูมานั่งนี่ มานั่งตรงนู้น
นี่เค้กยำโร
ไม่ได้ โอ้สบายใจ ยังเยอะ
สนุกไหมลูก
สนุกมาก การดูเสียวตก
ไปไหนต่อ
ไปนั่งแคะ อันนี้ ไหนดีนะ
ไหนดีไหนดีไหนดี
อันนี้ดีกว่า ไกลจังเลย
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
จังนี่ค่ะ บ๊ายบายไปละบ๊ายบายนกแก้ว นกแก้วไปบ้านด้วยสินู่น
ไปเดินทะเลกันจ้า ไปเราไปทะเลกัน
แม่ค้า
ว่าไงคะ
ขายอะไรจ๊ะ
ขายส้มตำจ้า
มีผัวยัง
มีแล้วค่ะ
อ้าวเลิกซื้อไปดีกว่าอ้าวแม่ค้าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
คุณจ้าปู่ย่าหลาน
มาจากไหนเราอ่ะ
ปู่ย่าหลานค่ะ
โอ้มิน่าล่ะ
ช่องปู่ย่าหลานอย่าลืมติดตามได้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับ
พอดีมาเที่ยวชะอำเลยมาตำส้มตำร้านพี่เขาอยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกันจ้ะ
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ร้านอะไรเอ่ยพี่เตียงผ้าใบป้าน้อยค่ะเตียงผ้าใบป้าน้อยนะคะ
ร้านเตียงผ้าใบ
ตรงนี้เลยค่ะที่ชะอำนะคะ
ล็อกที่ 49/1
จ้า ยินดีต้อนรับค่ะ อันนี้ตำไทยปูนะคะ
ย่าเอ๋เจ้าเก่า ครับส้มตำย่าเอ๋ตำเองนะครับ ดูครับนัวๆแซ่บๆนะครับอันนี้ตำไทยใส่ปูนะ เอาเลยครับ รสชาติอร่อยนะครับ
น้องทำอะไรอยู่จ๊ะ
หาหอย แบบนี้ นี่ไงหอย
อืม
หัก ดูสิพุเฮ้ยเงาอยากได้ พ่อลิน พี่เจอหอย นี่ดูสิสวยไหม เละไปเลย เจอหอยเจอหอยดูสิดูสิหอย เอามาใส่ เอามาใส่
ไปเข้าเช้า
ทำอะไรครับน้องอลีน
กำลังเอาปลามาถือ เล่น ดูสิได้เป็นลูกปลาสวยแล้ว
ไหน โอ้ปลาโลมา
แต่ตรงนี้มันหายไปนะตรงนี้ ในตรงนี้สนุกกว่าเยอะเลย เอ๊ะ จับ
เอาปราสาทพังไปแล้ว
เร็ว ไปเราไปกินข้าวกัน
ไป เชิญจ้า
แล้ว โอ้เขาเตรียมกับข้าวให้แล้วเห็นไหม
ตอนกลางคืนอาหารว่างมากเลย ปลา
มันไม่มีเลยใช่ไหมลูก ว่างไปเลยใช่ไหม
ว่างเปล่ามากเลย
แต่ทีนี้มีเต็มเลยเห็นเปล่า วิรีบลงเร็วด้วยเห็นไหม
ลงเร็วมากหนูชอบมากเลย
ไปถึงแล้ว อุ้ยโดนหัวปุ้ง ถึงแล้ว นี่ครับแล้วก็มีคูปองทานอาหารนะครับ3 คน 3 ใบนะครับ ไป ป้องกันโควิดนะจ๊ะใส่ลูกย่าไป ทีเดียว หมุนสิลูกหมุนเลยหมุนพอ นี่ก็ผู้ใหญ่ช่วยดูแลหน่อยนะครับ เดี๋ยวเด็กจะทำหกพอแล้วโอเคช้อนไปนั่งที่
โอเค มากินมากินค่ะ โอเคค่ะ
ผัดไข่ดาว อืม
ครับผมน้องได้ชีวิตได้เลยนะครับผมซอสแท็กซี่อยู่ด้านนี้เลยนะครับผมครับผมอันนี้ปักนะ
เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ
ต้องล้างช้อนก่อนนะ ข้าวน่ากินมากเลยค่ะ
ไม่ทานแบบนี้ไม่ทาน มีน้ำฝรั่งนะครับแล้วก็น้ำส้ม
ข้าวอร่อยนะ
เป็นไงลูกกับข้าว ข้าวอร่อยนะใช้ได้เลย
กินข้าวผัด
กินเลยลูก
ยังไม่มีซอส
ใช่ไหมอ๋อ
นี่ไง เราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มากินของหวานล้างปากกันนะครับมีแตงโมกับอะไรลูก
สับปะรด
อ่าออลีชอบไหนครับ
แตงโม
ชอบแตงโมเดี๋ยวปู่จิ้มให้
แตงโมภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรอ่ะออลีน
ว่าเชื่อไม่หล่อน
เออ
แตงโมหนึ่งชิ้นได้แล้ว
กินไหมกินไหมเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ
อืม
กินกันเลยมา
เอาเลยจ้า กินเลยลูกเอาเลยค่ะ
กินกันเลยครับ
ชิ้นหนึ่งนะ
อืม อืม แตงโมเขาหวานดีนะครับเย็นชื่นใจ
เย็นหวาน
อืม
ฉ่ำ
อร่อย
หวานฉ่ำใช่ไหมลูก
น้ำก็หวานฉ่ำกินได้ไหม
อืม
หวานฉ่ำ
อาหารเขาก็อร่อยนะครับ ผลไม้ก็อร่อยหวานนะครับ บรรยากาศโรงแรมก็ดีนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็โอเค เล่นน้ำทะเลเดินไปไม่ไกลก็โอเคนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วย สนุกไหมลูก
สนุกมาก
สนุกมาก
เดี๋ยวเราทานผลไม้เสร็จเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับ
ไปกันเลยบ๊ายบาย
เดี๋ยวจิกินให้หมดก่อนสิ ครับก็เที่ยวกัน 2 วัน 1 คืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เราก็ต้องเช็คเอาท์ออกนะครับ ก็หมดเวลาเที่ยว เดี๋ยวเราก็ไปต่อทะเลกันนะครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ตอนวันนี้ก็
ติดตามช่องปู่ย่าหลานด้วยนะคะ กับน้องออลีนค่ะ
กันน้อง อาลีน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัว bye bye ไปเล่นน้ำกันต่อเนาะที่ชายหาด
บ๊ายบายไปเล่นน้ำสระน้ำต่อ
บ๊ายบา
bye
ย